สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืน วันนี้เป็นตอนที่ 2 ของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกบข.นะครับ ในสัปดาห์นี้จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อนะครับว่ากบข.กำลังจะมีเรื่องของโครงการออมเพิ่ม โครงการออมเพิ่มสำหรับสมาชิกคืออะไร แนวความคิดเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อจะเกษียณอย่างมีความสุขนั้น ทุกคนสามารถนำหลักไปใช้ได้นะครับ ติดตามกันได้เลยในรายการเป็นเงินเป็นทองสัปดาห์นี้ครับ
กองทุนของกบขนี่เป็นกองทุนที่เป็นเรื่องของการออมเงิน แล้วก็หวังผลตอบแทนในระยะยาวนะคะเพราะว่าสมาชิกกบขนี่ค่ะรับราชการเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่รับราชการนานนะคะ ในของกบขเองก็มองว่าผลตอบแทนเนี่ยควรจะต้องชนะเงินเฟ้อต้องชนะเงินเฟ้อแล้วต้องบวกด้วยผลตอบแทนในจำนวนหนึ่งให้เขาด้วยเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่ชนะเงินเฟ้อนี่ก็หมายถึงว่าค่าของเงินเขาลดน้อยลง ผู้บริหารทุกคนนะคะ จะไม่มีการคือเราห้ามเลยไม่ให้ลงทุนในหุ้น โดยตรง
ห้ามโดย
ห้ามเป็นระเบียบของเราค่ะ
ระเบียบข้อบังคับ
ใช่ค่ะเป็นระเบียบของ
ใช้กับเจ้าหน้าที่ในกบข.
ค่ะ
ห้ามว่า
ก็คือถ้าเป็นผู้บริหารทุกคนเลยนะคะก็ไม่มีการ ลงทุนหุ้นโดยตรงจะลงทุนก็คือผ่านกองทุนรวมได้
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยก็ไม่มีการ ลงทุนหุ้นโดยตรงต้องลงทุนผ่านกองทุนรวมอันนี้เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจนะคะว่าเราจะไม่มีการที่จะใช้ข้อมูล
ครับ
ที่ ของการลงทุนของกองทุนเนี่ยค่ะให้เป็นประโยชน์ของตัวเอง
ครับ
นะคะ
ครับคุณผู้ชมครับเป็นเงินเป็นทองเดี๋ยวจะถามท่านเลขานะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยสมาชิกกบข.เขามีทางเลือกของเขาไหมโดยเฉพาะทางเลือกในการลงทุนเนื่องจากว่าแต่ละคนนั้นรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันบางคนรับความเสี่ยงได้เยอะรับความเสี่ยงได้น้อยซึ่งแน่นอนนะครับปลายทางของผลตอบแทนก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ท่านเลขาครับตกลงเลือกที่ใช่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับท่านเลขา
ค่ะ ค่ะเรื่องที่ใช่นี่ก็จะเป็นเรื่องแผน ลงทุนค่ะนะคะให้สมาชิกได้มีโอกาสเลือกแผนลงทุนเองเพราะอย่าง
แผนลงทุนที่ให้สมาชิกได้เลือกได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าสมาชิกของกบข.มีถึง
ครับ
1.2 ล้านคน
ครับ
แล้วก็แต่ละท่านก็มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุ เรื่องของความเข้าใจเรื่องของการลงทุนเรื่องการยอมรับความเสี่ยงก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นจะให้มีสูตรเดียวมีแผนเดียวแล้วก็เหมาะกับทุกคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ
ครับ เสื้อยังต้องมีหลายไซส์เลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะนะคะก็เลยเริ่มเปิดให้มีแผนทางเลือก
ครับ
ให้กับสมาชิกของกบข.นะคะ
ครับ
เราก็เริ่มต้นจากแผนไม่เยอะก่อนนะคะมี4แผนนะคะ
มีให้เลือก4แผน
ค่ะคือแผนเดิมเนี่ยก็เป็นแผนหลักของเราอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ถ้าใครไม่เลือก ตามแผนที่ อีก3แผนเนี่ยก็จะถือว่าอัตโนมัติไปอยู่ที่แผนหลักนะคะ
ก็ถือว่าเลือกแผนหลัก
นะคะแผนที่เพิ่มขึ้นก็คือเป็นแผนผสมหุ้นทวี
ครับ
อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของ ตราสารทุนนี้เยอะหน่อยนะคะเป็นหุ้นเนี่ย
ลงหุ้นเยอะหน่อย
ค่ะมันประมาณอยู่ประมาณสัก
ครับ
35% นะคะตราสารหนี้ก็ลดน้อยลงไป
ครับ
อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยู่เพิ่งเริ่มเข้าทำงานนะคะยังมี
ครับ ยังมีโอกาสพลาด
เวลาอีกยาวนาน
ยังมีโอกาสพลาดได้อีกเยอะ
ค่ะ ค่ะยังมีเวลายาวนานที่จะสะสมเรื่องของผลตอบแทนได้เป็นความผันผวนค่ะความผันผวนของในระยะสั้นเนี่ย
ครับ ก็เลยเน้นหุ้นเยอะหน่อย
มันจะมีระยะเวลายาวนานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับผู้ที่ยังอยู่ในวัยเริ่มต้นทำงานค่ะยังมีเวลาอีกนานนะคะ
เริ่มต้นทำงาน ครับ
สำหรับ แผนตราสารหนี้
ครับ
นะคะก็จะเหมาะอาจจะคนที่อยู่ในวัยกลางคนนะคะเพราะว่าแผนนี้จะลงเฉพาะตราสารหนี้อย่างเดียว
ไม่ค่อยชอบความหวือหวา
ค่ะแต่เป็นส่วนผสมของตราสารหนี้ระยะยาวนะคะกับ ลงทุนในตลาดเงินที่เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะ
ครับ
ก็อาจจะค่อยๆออมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะคะ
สู้กับดอกเบี้ยฝากธนาคาร
ค่ะ ก็ยังอย่างน้อยก็ชนะนะคะ
แต่จะให้ไปหวือหวาเหมือนคนเริ่มต้นทำงานนี่ไม่เหมาะละ
ค่ะไม่อาจจะแล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ยอมรับความเสี่ยงมากนักด้วยนะคะ
ไม่ค่อยชอบความเสี่ยงมาก
ค่ะ หวังที่จะอะไรฮะ เงินต้นปลอดภัยมากขึ้น
ชอบชัวร์มากกว่า ครับ
แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่
น้อยหน่อยก็ไม่ว่า
น้อยหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
อีกแผนหนึ่งคือแผนตลาดเงินนะคะก็ลงทุนในเฉพาะตราสารหนี้ระยะสั้นอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับท่านที่ไม่ยอมรับความเสี่ยงเลย มุ่งที่จะรักษาเงินต้นไว้ให้ได้มากที่สุด
ครับ
ผลตอบแทนต่ำไม่เป็นไรนะคะอาจจะได้ 1% อะไรเงี้ยไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะก็ นอกจากคนที่ มุ่งรักษาเงินต้นไว้นะคะแล้วก็คนที่ใกล้เกษียณนะคะอาจอีก
ครับ
2-3 ปีไม่เอาละ
อืม
เงินต้นสำคัญที่สุดค่ะ
ครับ
ก็สามารถเลือกแผนตลาดเงินได้
มีให้เลือก4ทางเลือก และทั้ง4ทางเลือกเนี่ยแผนไหนฮอตที่สุดครับท่านเลขา
ตอนนี้เนี่ยมีสมาชิกที่เข้ามาเลือกแผนแล้วนะคะ
ครับ
อาจจะบอกว่ารู้สึกว่าน้อยนะคะแต่จริงๆก็ มีอยู่ที่ประมาณ 1,500 คนนะคะ
ตัวเลขทำไมมันน้อย
ค่ะ
เพราะจากตัวเลขสมาชิกเป็นล้านใช่ไหมคือฟังเบื้องต้นโอ้โหสมาชิกเป็นล้านมาเข้าโครงการนี้เลือกที่ใช่แค่พันกว่าคนเท่านั้นเองฟังโดยทั่วไปก็ยังรู้สึกว่ามันน้อยแล้วจริงๆมันไม่น้อยหรอครับ
อืม ค่ะ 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 คือมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ไงคะว่า คนที่ไม่เลือกก็คือคนที่อยู่ในพอใจอยู่ในแผนเดิมอยู่แล้วซึ่ง
ครับ
เป็นแผนที่ให้ผลตอบแทนอยู่ในแผนหลักอยู่แล้วผลตอบแทนความเสี่ยงก็
แผนหลัก
ลงทุนในหุ้นประมาณ 20% นะคะ
ชอบใจอยู่แล้ว
ตราสารหาชอบใจอยู่แล้วผลตอบแทนที่ผ่านมาก็ได้ประมาณ
ครับ
เฉลี่ยก็ประมาณ 7% นะคะค่ะ
ครับ แล้วในพันกว่ารายที่มาเลือกชะตาชีวิตของตัวเองเนี่ยเขาเลือกแผนไหนมากที่สุดครับ
อืม ค่ะก็ส่วนใหญ่ไปแผนผสมหุ้นทวีค่ะนะคะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์
รับความเสี่ยงได้เยอะหน่อย
สำหรับแผนการลงทุนจากกบข.มีทั้งหมด 4 แผนด้วยกันนะคะ แผนที่ 1 ค่ะ แผนตราสารหนี้ ซึ่งเหมาะสำหรับสมาชิกที่มีระยะเวลาในการลงทุนที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ต้องการความมั่นคงในการลงทุน และรักษาเงินต้นเอาไว้ค่ะ แผนที่ 2 ค่ะ แผนผสมหุ้นทวี ซึ่งเหมาะสำหรับสมาชิกที่มีอายุค่อนข้างน้อย มีระยะเวลาการออมนาน และสามารถรับความเสี่ยงในการลงทุนได้ค่อนข้างสูงค่ะ ส่วนแผนที่ 3 แผนหลักค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับสมาชิกที่ไม่ประสงค์จะเลือกแผนการลงทุนใดๆนะคะ และสมาชิกที่ออมตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป ผลตอบแทนเฉลี่ยจะอยู่ในระดับปานกลางค่ะ สำหรับแผนสุดท้ายแผนตลาดเงินค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับสมาชิกที่ใกล้เกษียณแล้วนะคะ ใกล้ถอนเงินออกจากกองทุน เน้นคุ้มครองเงินต้นและไม่คาดหวังผลตอบแทนค่ะ
ผมขยับมาอีกโครงการหนึ่งได้ไหมครับ
อือฮึ
ว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยกบข.อาจจะใช้คำว่ากำลังผลักดันหรือว่าอยากให้มีเพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่องของโครงการออมเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
โครงการออมเพิ่มคืออะไรและทำไมกบข.
อืม
ถึงอยากให้สมาชิกออมเพิ่มครับ
ค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่า
ครับ
ขณะนี้เนี่ย พวกเราอายุ คาดหวังนะ <laughs> ว่าอายุจะยืนยาวมากขึ้น
ครับ
นะคะ การออมเพิ่มก็จะเป็นส่วนที่จะสร้างหลักประกันให้กับเราได้มากขึ้นนะคะ เราเกษียณ 60 ปี เราอาจจะมีอายุต่อไปอีกถึง อีก 20 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำไงให้คุณภาพชีวิตที่เรา เกษียณแล้วเนี่ยยังมีเงินจำนวนเพียงพอที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้ยาวนานนะคะการออมของท่านสมาชิกกบขเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะนะคะเพราะว่า
ครับ ปัจจุบัน 3% ภาครัฐสมทบอีก3
3% แล้วรัฐบาล ใช่ค่ะแล้วก็มีเงินชดเชยอีก
ครับ
2% นะคะ พูดถึงแล้วจำนวนเงินก็ไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับภาคเอกชนที่เป็นเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะออม 10% ของเงินเดือนแล้วก็นายจ้างสมทบให้ 10% แล้วก็
ครับ
3% นี้ก็เป็นจำนวนตัวเลขที่ เป็นตัวเลขตั้งแต่เริ่มต้น 10 กว่าปีมาแล้วนะคะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้าวของก็แพงขึ้น
ครับ ครับ
นะคะเงินเฟ้อ
ข้าวแกงก็2อย่าง40เข้าไปแล้วครับ
ใช่ค่ะไม่นึกไม่ถึงนะคะ
ครับ ฮะ
เคยทานข้าวแกงตอนจานละ7 บาทเองค่ะ
โอ้โห
นะคะ
คงนานมากแล้วนะครับข้าวแกงจานละ7
ผ่านมานานมาค่ะ
บาทเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า
ครับ
เงินค่าของเงินที่100 บาทเนี่ยวันนี้เนี่ยจะซื้อข้าวของอะไรเนี่ยมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเงินออมก็ควรจะ เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะควรจะตั้งเป้าหมายว่าเงินออมของเราที่จะเพียงพอนี่เท่าไหร่
ครับ
การออมเพื่อการเกษียณเนี่ยต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็เป็นความรับผิดชอบของเราเองนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นสวัสดิการที่รัฐจัดให้
ครับ
นะคะอาจจะมีทั้งเงินบำนาญเงินบำเหน็จ รวมทั้งเงินที่จะออมเข้าของกบข.ด้วย
ครับ
แต่ว่าเราเองเนี่ยก็ต้องดูว่ารัฐอาจจะไม่สามารถจัดสวัสดิการให้เราครบได้อย่างที่เราต้องการ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราควรจะออมเพิ่มจาก 3% เนี่ยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรียนว่า ถ้าเราดูเนี่ยนะคะ คงเคยได้ยินนะคะว่าออมก่อนรวยกว่า
ครับ ออม
พลังดอกเบี้ยทบต้น
ก่อนรวยกว่า
ใช่
พลังของดอกเบี้ยทบต้น
ใช่ค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่ามันก็จะช่วยยิ่งอายุน้อยๆที่ออมตั้งแต่ต้นนี่นะคะ เรื่องดอกเบี้ยที่ได้แล้วจะทบตนไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราได้เงินตามเป้าหมายได้เร็วขึ้น
มันเป็นมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น
แทนที่จะรอว่า ใช่แทนที่เราจะรอว่าตอนนี้อย่าเพิ่งออมเลยรอไว้ใกล้เกษียณไปออมมันไม่ทันซะละค่ะ
อืม
นะคะคือออมน้อยๆแต่เริ่มต้นแล้วค่อยๆออมเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
การที่จะสู่เป้าหมายเรื่องของเงินตอนเกษียณเนี่ยจะมีโอกาสมากขึ้นค่ะ
ครับ
ก็เป็นโครงการที่มาว่าเราอยากจะ รณรงค์ให้สมาชิกของเราเนี่ยมองว่าการออมเพิ่ม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเป็นเรื่องของการวางแผนเพื่อการเกษียณของเรานะคะค่ะ
ครับ แล้วหลักเกณฑ์ในการออมเพิ่มเนี่ยมียังไงบ้างครับท่านเลขาครับ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้คำถามถามว่า กบข.กำหนดให้สมาชิกออมเงินเพิ่มสูงสุดได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ระหว่างข้อที่ 1 12% หรือข้อที่ 2 22% ถ้าทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ 0830632863 0830632863 ลุ้นรับหนังสือมอง CEO โลกเล่ม 8 จำนวน 5 รางวัลค่ะ
เมื่อตัวกับใจห่าง ชีวิตก็พลันเปลี่ยน
เพราะอยากเห็นใจมากมายของคนไทยกลับคืนสู่ความสุขอีกครั้ง กระบวนการพลิกใจจึงเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ร่วมกันของปตท.
อยากให้ความสุข
และชุมชน
กลับคืนมาใหม่ ต้องเริ่มจากพลิกใจให้พอเพียง อยากให้ความสุข กลับคืนมาใหม
วันนี้โครงการรักป่าสร้างคน
่
84 ตำบล วิถีพอเพียงของปตท.และภาคีเครือข่ายได้พลิกใจชุมชนสำเร็จแล้วมากมายและจะเป็นแรงสำคัญที่จะร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืนต่อไป
เริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง
สลากออมสินแจกจริงครับ นี่คือบางส่วนของผู้โชคดี
ออมสินแจกจริงค่ะ ดิฉันถูกบ่อย ล่าสุดถูกรางวัลทองคำ ออมสินแจกจริงค่ะลูกชายรางวัลที่หนึ่งมาให้ค่ะ
คุณก็มีสิทธิ์โชคดี กับสลากออมสินพิเศษ 3 ปี หน่วยละ 50 บาท ลุ้นทุกเดือนรางวัลที่ 1 และรางวัลอื่นๆ กว่า 200,000 รางวัล รวมกว่า 100 ล้านบาท พิเศษครั้งนี้ลุ้นทองคำมูลค่า 500,000 บาท 36 รางวัล คุณอาจเป็นผู้โชคดีคนต่อไป ฝากเลยถึง 15 พฤศจิกายนนี้ สลากออมสินพิเศษ 3 ปี แจกจริง ไม่กินทุนได้ลุ้นโชค
ช่วง เรื่องรถ เรื่องเล็ก
คือมองดูว่าตลาดหรือมูลค่าของตลาดในปีนี้เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับเมื่อปีที่แล้ว นะครับภายใต้สมมติฐานที่ว่ายอดขายรถใหม่เนี่ยน่าจะประมาณ 800,000 คันเท่ากับปีที่แล้ว ซึ่งมีมูลค่าของสินเชื่อรถใหม่ประมาณ 400,000 ล้าน นะครับส่วนสินเชื่อรถใช้แล้วกับสินเชื่อ เอารถมารีไฟแนนซ์กับจำนำทะเบียนเนี่ยมีมูลค่าตกประมาณ 200,000 ล้าน ก็น่าจะไม่น้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นมูลค่าตลาดปีนี้ยังคงอยู่ประมาณ 600,000 ล้าน นะครับการแข่งขันก็ยังคงรุนแรงในผู้ประกอบการให้เช่าซื้อลิสซิ่งนะฮะเพราะว่าทุกคนก็อยากได้ Market Share ส่วนแบ่งการตลาด ก็คงจะแข่งดอกเบี้ยเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ออกโปรโมชั่นหรือออก แพ็กเกจใหม่ๆตลอด เดือนนี้ยี่ห้อหลักๆอย่างโตโยต้าก็กลับมาส่งรถได้ประมาณ 70-80% แล้ว พอเดือนสิงหาไปแล้วคงส่งได้100หรือเกิน100เพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังก็น่าจะเป็นครึ่งปีที่สดใสอีกครั้งหนึ่งของธุรกิจรถยนต์ในประเทศไทย สินเชื่อรถยนต์ก็จะสดใสตามไปด้วย
ช่วง เรื่องรถเรื่องเล็ก
มีเรื่องต้องใช้เงินใช้สินเชื่อรถช่วยได้กสิกรไทยสิครับ ขออนุญาตนะครับ ครั้งแรกของวงการกับปรากฏการณ์ข้อเสนอลดต้นลดดอก ทุกครั้งที่ผ่อน เมื่อเงินต้นลด ดอกเบี้ยลดตาม เพื่อให้คุณจ่ายดอกเบี้ยน้อยลง และยังคืนดอกเบี้ยให้อีก 2 เดือนด้วย ธนาคารยังไม่ปิดนะครับ
ลดต้น ลดดอก ต้องสินเชื่อรถช่วยได้กสิกรไทย
ถึง 15 ตุลาคมนี้
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
เมื่อก่อนทะเลแถบนี้แทบไม่มีปลาเลย พ่อบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป คงต้องออกไปรับจ้างในเมือง จนวันหนึ่งพี่ๆจากธนาคารออมสินก็เข้ามาสนับสนุนการสร้างปะการังเทียม
โครงการออมสินสร้างบ้านปลารักษาทะเลไทย โดยธนาคารออมสิน
ขอบคุณธนาคารออมสินค่ะ
คุณผู้ชมครับเรามาติดตามหลักเกณฑ์ในการออมเพิ่มนะครับ ว่ากบข.ได้เปิดทางเลือกให้กับสมาชิกนั้น ได้มีการออมเพิ่มมากน้อยแค่ไหนอย่างไร รวมทั้งทางเลือกในการออมเพิ่มด้วย เพราะว่าแต่ละคนนั้นรับความเสี่ยงได้แตกต่างกันไป บางคนก็รับความเสี่ยงได้น้อย บางคนก็รับความเสี่ยงได้เยอะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอายุของสมาชิกด้วยนะครับ ติดตามกันได้เลยในช่วงนี้ครับ
ค่ะ
แล้วหลักเกณฑ์ในการออมเพิ่มเนี่ยมียังไงบ้างครับท่านเลขาครับ
ก็ง่ายๆเลย
เห็นมีเพดาน ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะคือเนื่องจากว่าตามเรื่องของภาษีนะคะที่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ย
ครับ
เราสามารถออมแล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีเนี่ย ที่ 15% เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สมาชิกออมไปแล้ว 3%
ครับ
ก็สามารถที่จะออมเพิ่มอีก 12% แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่หักลดหย่อนได้ไม่เกิน 500,000 บาท
อ๋อ3%เดิมแล้วก็บวกกับเพดานใหม่อีก 12% รวมกันแล้วก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
15%เต็มเพดานจริงๆตามที่กฎหมายกำหนดที่สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษี
ได้ไม่เกิน 500,000 บาท
ได้ไม่เกิน 500,000 บาท
ค่ะ แล้วก็เวลาออมกับกบขนี่ก็ต้องบอกว่าสะดวกนะคะเพราะว่าเราออมอยู่แล้ว
ครับ
3%
อืม
นะคะที่ต้องหักเงินอยู่แล้ว
ครับ
เงินจำนวนนี้ที่ออมเพิ่มเนี่ยก็เข้าบัญชีเดียวกันและด้วยวิธีที่ง่ายๆก็คือต้นสังกัดก็จะหักให้แล้วก็อยู่ในบัญชีเดียวแทนที่เราบอกว่าเราจะออมเพิ่มเดี๋ยวเราจะไปหา
ครับ
ซื้อกองทุนรวมมันก็คนละบัญชี
อืม
นะคะตรงนี้ก็จะเป็นและอย่างหนึ่งก็คือเป็นการสร้างวินัยการออมเพราะว่า ต้นสังกัดนี่จะหักทุกๆเดือน
ครับ
เราไม่มีลืมแน่นอนนะคะหรือว่าเราไม่มีว่าเอ๊ะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะลงดีไหมแล้วเสร็จเลยเวลาผ่านไปก็ไม่ได้ออมนะคะ
ครับ คือเมื่อก่อนเขาบอกว่ามีเงินมาเนี่ยเอาไปใช้ก่อนที่เหลือแล้วค่อยออมแต่ถ้าเกิดว่าหักเลยตอนรับเงินเดือนก็คือว่ามีรายได้หักออมที่เหลือจึงใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะออมก่อน
ใช้วิธีหักคออย่างเงี้ย
ค่ะเป็นออมก่อน
<laughs> อันนี้ได้ผลกว่า
ออมก่อนใช้นะคะ
ออมก่อนใช้
ใช่ค่ะ
รายได้หักออมที่เหลือจึงใช้
ใช่ค่ะ
นี่คือออมก่อนใช้
ค่ะออมก่อนใช้
ไม่ใช่ใช้ก่อนออม
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับทุกๆเดือนเราเองไม่ต้องไปแสวงหาไปทำอะไรนะคะ
ครับ ครับ
ต้นสังกัดก็จะหักเงินสะสมของเราเนี่ยที่เพิ่มเนี่ยนะคะเข้าในบัญชีเดิมนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
สะดวก แล้วก็อยู่ในบัญชีเดียวกันแล้วก็กบข.ก็จะนำเงินไปลงทุน
ครับ
นะคะ
จากปกติหักแค่ 3%ก็สามารถที่จะมีเพดานหักเพิ่มได้อีก 12%
ใช่ค่ะ
นะครับ ในเรื่องของการออมเพิ่มก็คือว่าพอถึงเวลาปุ๊บต้นสังกัดก็หักออมเพิ่มจากเดิม 3% ก็สามารถจะหักเต็มเพดานได้คือ
ค่ะ ค่ะอีก 12%
12% รวมแล้วเนี่ยเป็น 15% นะฮะก็สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้เต็มเพดาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้ว
ก็จริงๆด้วยวิธีไม่ยากเลยนะคะ
ครับ
เราก็จะมีกรอกแบบฟอร์มค่ะ
อ่า
แล้วก็ส่ง
ขั้นตอนยากไหมฮะ
ไม่ยากเลยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้นะคะแล้วก็กรอกแบบฟอร์มแล้วก็ส่งหน่วยงานต้นสังกัดก็อยู่ใกล้กันนะคะ
อืม
แล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดนี้ก็จะส่ง จะหักเงินเดือนในเดือนถัดไปของสมาชิกเข้าบัญชี
ครับ
ที่เราแยกเก็บไว้แต่ละคนนะคะแล้วก็นำเงินนั้นไปลงทุนในเดือนถัดไปค่ะ
ครับขั้นตอนไม่ยากเลยเป็นขั้นตอนง่ายๆ
ไม่ยากเลย ใช่ค่ะ
แล้วก็หักเงินด้วย นะครับหักตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ดีดีอย่างนึงก็คือ สร้างวินัยในเรื่องการออมก็คือออมทุกเดือน
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ด้วยค่ะ
ทำไมให้ความสำคัญกับการวางแผนทางการเงินกับบรรดาสมาชิกมันสำคัญตรงไหนสำคัญยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ สำคัญตรงที่ว่า เราอยากจะให้สมาชิกตระหนักนะคะถึงเรื่องของ การดูแล เรื่องของเงินทองหรือว่า เรื่องของการวางแผน ในระยะยาวเพราะว่าเรื่องของการออมการวางแผนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำได้ในระยะสั้น
ครับ
มันจะเสียดายมากเลยนะคะถ้าเราไม่มีการวางแผนตั้งแต่เริ่มที่เรามีรายได้เราไปวางแผนตอนเกษียณแล้วมันก็ช้าซะแล้วนะคะอย่างที่บอกว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยทุกคนต้องตระหนักนะคะว่า เราจะอายุยืนยาวขึ้น
อืม
ถ้าว่าเรามีคุณพ่อคุณแม่นะคะอายุ80เนี่ยดีไม่ดีเราต้องบวกเพิ่มไปอีกนะคะอย่างน้อย10ปีเนี่ยเราอาจจะอายุถึง90ปีเลยนะคะ
ครับ ก็ดูคุณพ่อคุณแม่เราเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมีเรื่องของพันธุกรรมอยู่ด้วย
ยิ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่เราอายุยืนๆเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่เราอาจจะอายุยืนพอๆกับท่านหรือมากกว่าท่านก็ได้
ค่ะมีโอกาสมากกว่าด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องของวิทยาการทางการแพทย์แล้วก็เราเติบโตในสังคมที่มีการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะ
อืม
คะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้ว่า เป็นเรื่องที่ สามารถเกิดขึ้นกับเราได้แล้วเราจะมีชีวิตอีกยาวนานหลังเกษียณนะคะเพราะฉะนั้นเงินเรื่องที่ชีวิตหลังเกษียณถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต้องเริ่มคิดแล้วก็เริ่มมาดูแลเรื่องของเงินทองของเรา
ครับ อืม
ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็มีการวางแผนการออมเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทาง ที่เราต้องการมีชีวิตอย่างที่คุณภาพที่ดีนะคะ
ครับ
อันนั้นก็เป็นหลักที่เราอยากจะ บอกทางสมาชิกนะคะว่า
ครับ
ควรจะมีการวางแผน
จะได้ไม่ลำบากตอนแก่
ค่ะ ที่เราทราบมานี่นะคะณปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าสมาชิกของเราเนี่ยในบางกลุ่มเนี่ยก็เป็นหนี้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบริหารหนี้ของเราให้เป็นก่อนด้วยนะคะ
เวลาเป็นหนี้ก็ต้องเป็นหนี้ให้เป็นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า เรื่องของการเป็นหนี้เนี่ยนะคะอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะ บางท่านไม่ได้คิดเลยว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
พอบริหารหนี้ให้เป็นเราก็ต้อง ลงทุนให้เป็นด้วยนะคะ
ครับการบริหารหนี้ให้เป็นอย่างที่ท่านเลขาบอกก็อย่างเช่นเวลาเราจะจัดการกับหนี้เนี่ยก็ควรจะเลือกจัดการกับหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง
ค่ะ ที่ดอกเบี้ยสูงๆไว้ก่อน
ซะก่อน
ใช่ค่ะ
เรียงลำดับลงมา
ใช่ค่ะ
อันนั้นจะเป็นหลักการเป็นหนี้ให้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะอ่ะ
ใช่ค่ะ หนี้สหกรณ์อาจจะทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยเพราะดอกเบี้ยสหกรณ์อาจจะไม่สูงมากนักค่ะ
ครับ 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 ครับพอเป็นหนี้ให้เป็นแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับต้องลงทุนให้เป็นด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็ ลงทุนให้เป็นเพราะว่าพอบริหารหนี้แล้วเนี่ยเราก็คาดหวังว่าท่านจะมีเงินออม
อืม
ท่านก็ต้องลงทุนให้เป็นคือ เราจะมี บางท่านนะคะคิดบอกว่า ไม่ต้องไปลงทุนอะไรหรอกฝากแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียว
ฝากแบงค์
ฝากแบงค์ไว้อย่างเดียว
ครับ
อย่าลืมว่าการที่เราไม่เสี่ยงเลยเนี่ยคือการที่เสี่ยงที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
การที่เราไม่เสี่ยง
ค่ะ
ทำไมนะฮะเท่ากับเราเสี่ยงที่สุด
เราเสี่ยงที่สุดเลย
ยังไงครับ
ก็ดอกเบี้ยเงินฝาก ก็ดูนะคะว่าที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้าง
เป็น
เงินเฟ้อนี่สูงกว่าซะอีกนะคะ
ยุคดอกเบี้ยไม่เต็มบาท
ใช่
เป็นยุคดอกเบี้ยที่แท้จริงติดลบเพราะดอกเบี้ยรับที่เราได้จากธนาคารมันต่ำกว่าเงินเฟ้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าในส่วนที่เราควรจะลงทุน ก็ต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่ ได้เหมาะสมด้วยแล้วก็สามารถไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการด้วยค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแสหรือว่าเทรนด์ของการที่ทั่วโลกจะมีประชากรผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันเป็นไปเหมือนกันทั้งโลกเลยใช่ไหมครับท่านเลขา
ค่ะ ค่ะคือ ในโลกเรานี่ความจริงในบางประเทศเขาก็สู่สังคมผู้สูงอายุไปแล้วนะคะอย่างญี่ปุ่นหรือแถบสแกนดิเนเวียนะ
ญี่ปุ่น ครับ
คะอันนี้ก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วก็ส่วนใหญ่ในสังคมบางประเทศอย่างสแกนดิเนเวียนี่นะคะ
อืม
เป็นเหมือนกับรัฐสวัสดิการนะคะเพราะว่าเก็บภาษีสูง
ครับ แสดงว่าต้องจ่ายภาษีสูง
ค่ะเก็บภาษีสูงแต่ว่ามีสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุไว้หลายๆอย่างค่ะ
ครับ อืม
บ้านเราเองก็ ใน 20 ปีข้างหน้าก็คงจะมองเห็นว่าผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ
อืมการเก็บสตางค์ไว้พอ
ตอนนี้เราอยู่ประมาณสัก 10% นะคะ
ครับ
ในอนาคตอาจจะเพิ่มเป็นเท่าหนึ่งค่ะประมาณ 20% เพราะว่ายุคที่เป็น
อืมครับ
เรียกว่า Baby Boomer นะคะก็กำลังเข้าสู่วัยเกษียณกันแล้วค่ะ
ครับ ครับ ท่านเลขาคิดว่าอะไรจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะทำให้โครงการออมเพิ่มอาจจะเดินหน้าได้ช้ากว่าที่คาดหวังกันไว้ อะไรจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่ต้องก้าวผ่านให้ได้ครับ
มีส่วนหนึ่งที่คิดว่าถ้าหากว่า สมาชิก เราไม่ได้คิดรู้เรื่องคือหมายว่าไม่คิดเรื่องของการบริหารจัดการเงินของตัวเองนี่นะคะ
ครับ
เราก็อาจจะเข้าไปสู่เรื่องของการเป็นหนี้ซะมากกว่า
อืม
นะคะซึ่งเราก็เห็นว่า รัฐบาลเองก็พยายามจะไปเรื่องเป็นเรื่องของการจัดการหนี้
ครับ
นะคะล้างหนี้บ้างหรือว่า อาจจะไปช่วยสร้างหนี้บ้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่จะรู้จัก การบริหารเงิน
ครับ
การที่จะเอามาดูว่าเรา ในฐานะของเราเองเนี่ย ถ้าอย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเราตรวจสุขภาพทางการเงินของเราถ้าเราเป็นหนี้
อืม
เราก็ต้องมาดูว่าเราจะบริหารจัดการหนี้ยังไงนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาคุยนะครับว่าเรื่องของการจัดหนักการจัดเต็มเรื่องของมาตรการเชิงรุกของกบข.ในการที่จะไปให้ความรู้เรื่องการวางแผนทางการเงินการเป็นหนี้ให้เป็นการสร้างรายได้รวมทั้งเรื่องของการบริหารจัดการชีวิตตัวเองเป็นเชิงรุกเนี่ยกบข.ที่บอกว่าจัดหนักจัดเต็มเนี่ยทำอย่างไรมีการสัญจรไปทางจังหวัดด้วยนะครับแผนทั้งปีจะเป็นอย่างไรตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างติดตามช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของเป็นเงินเป็นทองหลังพักกันครู่เดียวครับ